ทาน เค โอ ให้เห็นผลยังไงฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปุ๊กเค โอ ค่ะ
จันจิรา เค โอ ค่ะ
ค่ะ พบกับเราอีกทั้งสองคนอีกเช่นเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมีอะไรมาบอกต่อท่านผู้ชมคะ
ค่ะ เรื่องทาน เค โอ ยังไงให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ก็ตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องนะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินโคลงเคลงนะคะ ตึงคอบ่าไหล่ ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ แล้วก็ไขมันในเลือดสูงนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทานนะคะ ว่าทานแบบไหนที่จะได้เซ็ตสุดคุ้มประหยัดเงิน แล้วก็ได้สุขภาพกลับคืนมาระยะยาวนะคะ
ใช่ค่ะ
เรานะคะมาฟังนะคะว่าในกรณีที่ทาน step แรกทานแบบไหนนะคะให้คุณจติราแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแบบไหนถึงจะเห็นผลคะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดทานครั้งแรกนะคะ ก็คือแนะนำให้ทานวันละสองแคปซูลเลย เพราะว่า เค โอ ของเรานะคะ เป็นแบบแคปซูลทานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเช้าหนึ่งเม็ด เย็นหนึ่งเม็ดหลังอาหารนะคะ
ค่ะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารแล้วหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
ใช่ค่ะ ถ้าหนึ่งกล่องนะคะ เค โอ ของเราจะมีสามสิบแคปซูลนะคะจะ
ค่ะ
จะทานได้สิบห้าวันค่ะ
ค่ะ ก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะหนึ่งกล่องจะทานได้สิบห้าวัน
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเราอะค่ะที่สั่งไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็ที่เห็นผลชัดเจนแบบได้สุขภาพกลับคืนมาเลยทานประมาณกี่แคปซูลคะ
ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่เลยที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยเป็นเซตหนึ่งเดือนก็คือหกสิบแคปซูลนะคะ
อ่าหกสิบแคปซูลก็คือสองกล่องนี้
ใช่ค่ะ สองกล่องนี้เลยนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเส้นเลือดสมองตีบอะไรเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยสองกล่องคือรีวิวลูกค้าเนี่ยมั่นใจในสินค้าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะคะแล้วถ้าเกิดเอ่อเรานะคะมีเซ็ตโปรโมชั่นนะคะที่จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้เซ็ตสุดคุ้มประหยัดเงินแล้วก็ได้สุขภาพกลับคืนมาระยะยาวเรียกได้ว่าเป็นเซ็ตจบการรักษาดีขึ้นระยะยาวนะคะเราต้องทานแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นเซตชุดสามเดือนเลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มมากๆเลยสำหรับเซตสามเดือน
ค่ะสำหรับเซตสามเดือนก็ใช้ประมาณหกกล่อง เพราะว่าหนึ่งเดือนเนี่ยต้องคือต้องทานสองกล่องนะคะเซตสามเดือนทานเพียงแค่หกกล่องนั้นเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าทำไมถึงต้องทานถึงสามเดือนอ่ะเดี๋ยวบุ๊กจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงต้องทานสามเดือนข้อดีของการทานสามเดือนหนึ่งเลยคุณลูกค้าจะได้โปรโมชั่นที่สุดคุ้มและประหยัดเงินมากๆมีส่วนลดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
สองนะคะไขมันที่เกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดเนี่ยนะคะที่ก่อตัวหนาขึ้นมากๆเนี่ยจะถูกชะล้างทำความสะอาดได้ดีที่สุดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
หมายถึงว่าทำไมเอ๊ะหลายคนสงสัยว่าหนึ่งเดือนก็ดีขึ้นแล้วนี่ทำไมต้องทานถึงสามเดือนอ่ะหนึ่งเดือนอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนดีขึ้นแต่ไขมันอาจจะยังสะสมอยู่
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคุณปุ๊ก
นะแต่ถ้าทานให้ครบสามเดือนเนี่ยนะคะไขมันที่สะสมตามบริเวณร่างกายถูกชะล้างทำความสะอาดได้ดีที่สุดเกล็ดเลือดสมบูรณ์แบบที่สุดเลือดไหลเวียนดีที่สุดและที่สำคัญก็คือหลอดเลือดถูกขยายได้กว้างสุดด้วยนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ค่ะก็เหมือนอาการคือเรียกง่ายๆว่าหนึ่งเดือนอะมาได้ครึ่งทางนะก็ไปให้สุดทางกันเลยคุณจันจิราก็ไปให้สุดทางเลยใช่ไหมคะคุณจันจิรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณปุ๊กค่ะเพราะว่าเซตสามเดือนนะคะ
ค่ะ
หกกล่องนะคะ เป็นเซตที่เห็นผลชัดเจนมากๆ
ค่ะ
แล้วเป็นการทานระยะยาวค่ะ อันนี้ชุดนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสั่งไปนะ คือมันคุ้มมาก ๆ เลย ได้รับส่วนลดเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะ จะสุดคุ้มแค่ไหนก็ต้องโทรมาหาเรานะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สั่งเซตสามเดือนบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ว่าท่านจะได้สุขภาพกลับคืนมายาว แล้วก็บอกว่าท่านที่เคยทานผลิตภัณฑ์ เค โอ จะประทับใจมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน มันดีจริง
มันดีจริงค่ะ
อ่าไม่ต้องเชื่อเรานะคะ ต้องสั่งไปทานนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนก็คงทราบแล้วว่าทานแบบไหนให้เห็นผลชัดเจน อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตึงคอบ่าไหล่ไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ค่ะ
เค โอ ตอบโจทย์ที่สุดแล้วณตอนผู้ที่มีอาการดังกล่าวนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่ารอ
ค่ะ ให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ อย่ารอจนเส้นเลือดสมองแตกตีบตันจนเสียชีวิตด้วยนั่นเองค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ